เลื่อนไปที่สุดเลยนะคะ นี่คือแรงลมที่สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมิ้งจะมารีวิวพัดลมตัวจิ๋วที่สามารถพกไปไหนก็ได้ค่ะ ตัวนี้ของ KiCA ค่ะ เป็นรุ่น Jetfan Mini นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีดีอะไรบ้าง วัสดุทำจากอะไร เรามาดูพร้อมกันในคลิปเลยค่ะ นี่พัดลมตัวนี้นะคะ เขาจะมีไซส์มินิมากเลยนะ ถ้าเกิดเทียบกับมือมิ้งเนี่ยก็ประมาณนี้เองนะคะ ความสูงของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหก มิลลิเมตรเท่านั้นเองค่ะ น้ำหนักนะคะ น้องเขามีน้ำหนักแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กรัมเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่หนักมากนะคะ ถือสบายๆไม่เมื่อยข้อมือค่ะ และที่สำคัญนะคะ มิ้งอ่ะชอบที่ตรงเขาเนี่ยสามารถพกเข้ากระเป๋ากางเกงได้เลยนะ คือเขามีขนาดเล็กมากแล้วก็พกพาง่ายมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปไหนมาไหนนะพกน้องเขาติดกระเป๋าได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะกระเป๋ากางเกงนะคะ หรือว่ากระเป๋าเครื่องสำอางกระเป๋าเล็กๆนะคะ หรือว่ากระเป๋าสะพายเนี่ยน้องตัวเนี้ยพกได้ง่ายมากๆค่ะ และตัวนี้นะคะเขาไม่ได้มีดีแค่ขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าเขาให้แรงลมมาถึง สี่หมื่น รอบต่อนาทีเลยนะคะ ซึ่งถือว่านะคะแรงลมที่เขาให้มาในพัดลมที่ไซส์เท่านี้นะ ถือว่าแรงมากเลยค่ะ เห็นตัวจิ๋วๆอย่างนี้เนี่ย แต่ว่าเขาให้แบตเตอรี่มาถึง สามพัน มิลลิแอมป์เลยนะคะ สามารถใช้ต่อเนื่องได้ถึง สิบสาม ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ละครั้งนะคะ ถ้าเกิดเราจะชาร์จเขาเนี่ยใช้เวลาในการชาร์จแค่ สองจุดสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ วัสดุนะคะนี่ที่เขาให้มานะคะ ก็ไม่ได้กองแกงเลยนะคะทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยค่ะ อุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะคะ ก็มีพัดลมค่ะ พัดลมตัวจิ๋วตัวนี้นะคะ แล้วก็มีสายชาร์จค่ะ คู่มือเท่านั้นเองค่ะ ข้อดีของพัดลมสไตล์ Jetfan ตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาเลยเนี่ยก็คือว่าให้แรงลมที่แรงมากค่ะ เขาเนี่ยยังสามารถเป่าเสื้อนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราออกไปข้างนอกแล้วเสื้อเราเปียกเนี่ย เขาก็สามารถเป่าให้แห้งได้ด้วยความแรงลมของเขานะ หรือว่าถ้าเกิดผมเราเปียกน้ำนะคะ แบบฉุกละหุกขึ้นมาเราล้างหน้าหรือว่าโดนน้ำเนี่ย เขาก็สามารถเป่าผมเราให้แห้งได้ และเขาสามารถเป่านะคะถ่านเนี่ยให้ติดไฟได้ด้วย เพราะว่าแรงลมของเขาเนี่ยแหละค่ะสำหรับความแรงลมของเขานะคะ ก็แล้วแต่เราเลือกที่จะเลื่อนนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเลื่อนนะคะ ไม่ต้องกดนะ เราอาจจะสามารถเลือกแรงลมได้เลยนะคะ โดยเอานิ้วเราเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกดค่ะ เราค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆอย่างนี้ อ่าเป็นไงล่ะแรงไหมเอ่ย นี่นะคะ พอเลื่อนไปเนี่ยเราก็ได้เลื่อนตั้งแต่นะคะ ระดับศูนย์ไปถึงร้อยได้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเผลอเนี่ยไปกดโดนปุ่มเขานะคะ เพราะว่าเราใช้วิธีเลื่อนแล้วตัวเลื่อนของเขาเนี่ยมันไม่ได้เลื่อนปุ๊บเลื่อนปุ๊บอะค่ะ ต้องใช้แรงนิดหน่อยนะคะ ในการเลื่อนอย่างนี้ นี่แรงสุดนะดู และความแรงของเขานะคะ ถ้าเทียบกันกับพัดลมไซส์เดียวกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้ความแรงมากกว่าถึงสามเท่าค่ะ เล็กจิ๋วพกง่ายแรงเยอะอย่างนี้เนี่ยมิงว่าคุ้มนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะที่มิงชอบพัดลมตัวนี้นะคะ เพราะว่ามิงจับกระชับมือมากค่ะ ด้วยความที่มือมิงไม่ได้ใหญ่มากนะคะ บางทีเนี่ยก้านตัวพัดลมก็จะใหญ่ใช่ไหมคะ มิงก็จะจับไม่ถนัด แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมิงจับถนัดมือมากเลยอะค่ะ ทำให้เวลาที่มิงจะกดเลือกใช้ หรือว่าจะเอาเข้ากระเป๋า หรือว่าเดินพกไปไหนเนี่ยมิงรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นส่วนเกินของร่างกายเลยอะค่ะ รายละเอียดคร่าวๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแรงลมของเขากันดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะให้แรงลมเราเนี่ยประมาณไหนแรงขนาดไหนมาดูพร้อมกันเลยค่ะ วิธีการเปิดพัดลมนะคะ เราใช้วิธีเลื่อนค่ะ ใช้นิ้วมือนะคะ เลื่อนระดับเลือกนะคะ ว่าเราจะเอาระดับแรงลมเท่าไหร่นะคะ เวลาที่เราเลื่อนเปิดอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมิ้งค่อยๆเลื่อนนะ เขาก็จะมีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ให้เราตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะอันนี้จะเบาหน่อยนะคะ อ่ะเลื่อนขึ้นไปอีก ก็จะแรงขึ้นนะคะ สังเกตจากเสียงนะ เลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะแรงขึ้น แรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เราไปดูกันที่เลื่อนไปที่สุดเลยนะคะ นี่คือแรงลมที่แรงที่สุด ระดับเสียงนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ เสียงเขานะคะ ก็จะสไตล์ Jetfan เลยนะคะ เขาจะออกแหลมนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเลือกที่จะ พัดลมแรงมากนะคะ เสียงก็จะดังอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ค่ะ เรามาดูแรงลมของเขากันค่ะ รับรองว่ากระจัดกระจายค่ะ นี่ขนาดตัวเล็กนะ รุ่นใหญ่ของเขาเนี่ยแรงลมมากกว่านี้อีกนะคะ อ่ะ มาดูกัน หายเกลี้ยง ทีนี้นะคะเรามาดูค่าตัวของน้องเขากันสักหน่อยค่ะ ตัวนี้นะคะราคาเต็มใน Official ของเขาเลยนะคะใน Shopee นะ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ว่าก็จะมีช่วงที่เขาลดราคาลงมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น แปดทับแปด เก้าทับเก้า หรือว่าเราไปดูไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะลดลงมาเหลือ เก้าร้อยสี่สิบ หรือว่าอาจจะได้ราคาดีกว่านี้นะคะ ก็แล้วแต่ช่วงเวลานะคะ ก็ลองเข้าไปดูในลิงก์ที่มิ้งลงไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้ามี gadget หรือว่าสินค้าอะไรดีๆ ที่มิ้งลองใช้แล้วแล้วมันว่าดีเนี่ย เราก็น่าสนใจเนี่ยมิ้งจะเอามารีวิวให้ดูกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้ามิ้งฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ เปิดให้ดู เฮ้ย เย็นสบายจังเลยอ่ะ